สวัสดีค่ะเพชรเองนะคะวันนี้ก็มีความผมยุ่งนิดหนึ่งเนาะก็จะมา กินไมโลคิว กินไมโลคิวถามว่าใส่แหวนทำไม ไม่รู้ <laughs> นี่ไมโลคิวของเรานะคะ เราทำการ คือแบบว่าเพื่อนอะให้มา เพื่อนให้มานะคะ ก็ ในช่อง New Love Squishy นะคะ ก็ไปกดติดตามนางได้เลยค่ะ นางเป็นเพื่อนเรานะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าไมโลคิวที่เราพูดถึงนะคืออะไร นี่ค่ะไมโลคิวแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ มันเป็นของปลอมค่ะ ไม่ใช่ของแท้ ปกติอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เราสามารถกิน โรงเรียนเรานะ ปกตินะอยู่โรงเรียนอ่ะ เราชอบกินของปลอม อยู่โรงเรียนนะ เรากินของปลอมกับเพื่อน เย้ บางคนก็เอาไมโลคิวของจริงมาของแท้แบบ อยากกินอะแต่ช่างเหอะ หอมกลิ่นนมมากค่ะ คือแบบว่ามันมีรสชาเขียวด้วยนะ แต่ว่า เราเคยกินแล้วว่ามันจะขมๆแบบ แล้วก็แบบอมไปนานๆมันก็จะหวาน นี่นะคะก็จะเป็นของเรานี่ก็จะเป็นสีขาว สีขาวเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยอะ แม่ใหญ่มากค่ะ นี่นะคะแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่งมาจากเมืองจีน <laughs> ล้อเล่นค่ะ เขามีขายตามร้านค้าทั่วไปนะ ใช่ แถวบ้านเรานะคะ ก็มีขายเนาะ แต่ว่าแบบ หายากอะคือ เราสั่งนะ เราสั่งจากไหนรู้ปะ เราสั่ง รุ่นพี่ที่โรงเรียนนะคะป.6 ชื่อพี่อังกอร์ โอเค ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า